ที่มีฝ่ายโยธา
อืมฮึ
ในช่างโยธาเนี่ยนะครับ
ครับ
ไป ตรวจนะครับแบ่งงานกันห้าสิบเขต
อ่า
แล้วก็ดูว่าในในเขตของท่านเนี่ยมีกี่อาคารอาคารสูง
ครับ
และอาคารสูงนะครับ แต่ละแห่งเนี่ยนะครับสร้างปีอะไรเขาจะต้องมีอยู่แล้วนะฮะแล้วก็อันไหนอาคารหลังไหนที่มีโครงสร้าง
อืม
ป้องกันนะครับเรื่องแผ่นดินไหวมีอยู่แล้วนะครับ
ฮะ
แล้วก็มีอยู่แล้วก็คือ ถ้ามีอยู่แล้วเนี่ยสามารถป้องกันได้เท่าไหร่ในโครงสร้าง
อ่า
นะครับความสั่นสะเทือนเนี่ยเราก็ต้องมาดู
ฮะ
แล้วก็มาจำแนกว่าที่ยังไม่มีล่ะ มีกี่อาคาร
อืม
แล้วจาก มีการสำรวจห้าสิบสำนักงานเขตก็คงมาประชุมร่วมกัน
อ่า
นะครับร่วมกันสิ่งที่ ตามมาก็คือ ถ้าจำเป็นจะต้องใช้งบประมาณเนี่ยนะครับ
ครับ
ใน การของงบประจำปีเข้ามาอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่จำเป็นเนี่ยเราก็ต้อง
อ่า อ่า ครับ
เราก็ต้อง ใช้งบประมาณ
อืม
ในการเพื่อรองรับเรื่องนี้ด้วย
ครับต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าตึกทุกตึกเนี่ยเทียบในกรุงเทพมหานครนะครับถึงแม้ว่าสำรวจออกมาแล้วเนี่ยไม่มีการก่อสร้างรองรับแผ่นดินไหวแต่ว่าความสูงต่ำของตึก
ครับ
มันก็จะบางทีมันไม่สูงในภาวะเสี่ยงก็ไม่จำเป็นต้องเสริม
ถูกครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
แต่ถ้าหากว่าบางทีต่ำไปเนี่ยกลายว่าตึกต่ำกับตึกสูงเนี่ยเสี่ยงมากกว่าตึกระดับกลางๆใช่ไหมฮะ
ครับ เราก็จะมาดูนะดูว่าตอนนี้เรื่องโครงสร้างเนี่ยนะฮะเราก็จะรู้เอ่อ
ครับ
เราก็จะทราบข้อมูลที่แท้จริงทราบแล้วเนี่ยครับก็คงมาประชุมร่วมกันจากนั้นนะครับเราก็
ฮะ
ประชุมข้าราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็คงเชิญ
ครับ
ผู้ประกอบการเจ้าของอาคารที่ไม่มีมาประชุมร่วมกัน
การการการหาแนวทางครั้งนี้เราจะศึกษาบทเรียนจากญี่ปุ่นจากอินโดนีเซียจากฟิลิปปินส์เอามาด้วยไหมฮะ
ใช่คงคงต้องให้เขาดูว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้มันมันเป็นอย่างนี้นะ
เอามา เพราะเขามีประสบการณ์เยอะกว่าเรา
ใช่แล้วก็อาจจะเชิญนักวิชาการที่มีประสบการณ์ทั้งอของเราด้วยและของต่างประเทศด้วย
ครับ ฮะ
นะเพื่อมามาพูดคุยกันมาให้เขาทราบนะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมกันอย่างไรอย่างไรเนี่ยผมว่าต้องทำ
อื ม
ในขณะนี้ทำขึ้นทำก็ไม่เสียหายเลยอาจจะเสียเวลา
ฮะ
ก็
แล้วแล้วพอจะเอาโมเดลจากญี่ปุ่นอาจจะฟิลิปปินส์จากอินโดมาใช้ได้ไหมท่าน
ใช่ฮะ ต้องมาใช้ด้วย
อืม ครับ
เพราะว่าภาพต่างๆเนี่ยเราสามารถดึงข้อมูลได้มาหมดอยู่แล้วที่มันเกิดจริง
อื
การเกิดจริงแล้วเขาป้องกันยังไง
ม เพราะนี่ระบบการศึกษามันทันสมัย
ใช่เราต้องมามาดูเลยว่า เราต้องเตรียมการอย่างไรเกิดจริงแล้วอย่างประเทศที่
ฮะ
ที่แผ่นดินไหวมากสุดก็ยังเห็นเลยนะว่าประเทศญี่ปุ่น
อื
ประชากรเขาก็ยังอยู่กันได้ถึงแม้เห็นไหมฮะว่าหนักหนาสากันที่ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ตายเป็นหมื่น
อืม
เสียชีวิตเป็นหมื่น
อืม
แผ่นนะครับ คลื่นสึนามิเรื่องแผ่นดินไหวรวมๆกันเนี่ยลองคิดดูนะที่สิ่งที่เกิดขึ้นและหลายประเทศ
ครับ ครับ
ที่ อาคาร และ
ครับ
ที่อาคารสูงๆเวลา ไม่สามารถแทง ทน
ได้ครับ
สั่นสะเทือนได้เนี่ยจะค่อยๆล้มนั่นเห็นไหมภาพจะเห็นคนอยู่ข้างบน
อืม เราไม่อยากเห็นเหตุการณ์แบบนั้นในกรุงเทพมหานคร
เราไม่อยากเห็นเหตุการณ์อย่างนี้ครับ
ถึงแม้ว่าหลายคนจะบอกว่ามันมีความเสี่ยงแล้วก็ตามแต่ถ้ามันไม่เสี่ยงเลยก็ดี
ใช่แล้ว ถูกแล้วนักนักวิชาการเนี่ยบางท่านก็บอกว่าดินเราอ่อนเรานุ่ม
<laughs> ฮะ
มันอาจจะมันอาจเป็นเบิ้ลเป็นสองเท่าความ
อืมความแรง
ความแรงอันนั้นอย่างนั้นก็ผมเองไม่ได้เป็นวิศวกรรมแต่ว่าผมดูแล้วนะเราก็ต้องฟังไว้มากๆเหมือนกัน
จิ้งจกทักก็ต้องต้องท่านคิดหน่อยนึงใช่ไหม
ใช่
<laughs> เพราะจิ้งจกก็ไม่จิ้งจกธรรมดาจะมีมีภูมิความรู้ด้วย
<laughs> เพราะว่า ใช่ขณะนี้เนี่ยใกล้ตัวเรามากแล้วผมดูนะครับ
อืม
อย่าง อย่างเมืองกาญ
อ่า
เขาก็เริ่ม
มีรอยเลื่อนอยู่ใช่ไหม
นะมีรอยเลื่อนนักวิชาการก็เริ่มพูดกันเยอะขึ้น
ซึ่งมันอาจจะถึงขั้นอันอันนี้อันนี้ฟังจากชาวบ้านนะครับว่า
ครับ ครับ
ถ้าเขื่อนพังอะไรเราเราต้องคิดถึงตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับว่าวิธีการรับมือถ้ามันเกิดเหตุการณ์มาขึ้นมาจริง
ใช่ ถูกถูก ครับแต่สิ่งที่ผ่านมาเห็นไหมว่าภัยพิบัติไม่เคยเกิดเข้าในกรุงเทพ
ๆอืม
ที่ผ่านมา สามสี่เดือนที่แล้ว
น้ำท่วม
สี่ห้าเดือนใช่ไหม
น้ำท่วม ฮะ
ใครจะคิดว่ามันจะท่วมในพื้นที่กรุงเทพรถวิ่งไม่ได้ต้องใช้เรือแทน ทุกคนไม่คิดแล้ว
อืม อืม
ผมก็ไม่ไม่คิดคุณกิติพัฒน์ก็เชื่อว่าก็ไม่ได้คิด
ไม่คิดเลย <laughs> ไม่เคยคิดเลย
แล้วไม่คิดว่าบ้านคนเนี่ยจะน้ำท่วมเป็นเดือนๆแล้วท่วมไม่ลดสักทีจนมีการประท้วง
อ่า เออ
ว่าหน่วยงานทำไมไม่ช่วยทำไมบ้านพื้นที่เขาเนี่ย น้ำถึงลดช้าจังเขาเป็นคนแบบพลเมืองประเภทสองหรืออย่างเงี้ย
เออ
อันนี้สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้น
คือถ้าไม่ป้องกันแล้วมันเกิดขึ้นมาเนี่ยโอ้โหปัญหามันตามเยอะมาก
เยอะมากเศรษฐกิจเสียหายครับ
แล้ว แล้วก็ตามแก้เนี่ยมันทุกวันนี้ว่านาทีน้ำท่วมนี่ยังแก้แก้ไม่ได้แก้ความรู้สึกคนยังไม่ได้
ใช่
แก้ความเดือดร้อนคนยังไม่ได้ทั้งหมดเลย
ครับน้ำท่วมนะนะครับเราอาจจะลำบาก
ครับ
ลำบากในการสัญจรไปมาลำบากการทำกิน
ฮะ
นะครับไปไปมามาลำบากมากใช้เวลาระยะเวลามาก นะครับ
ฮะ
แต่แต่ว่าระยะยาวถ้าเราสามารถทำน้ำลดสภาพมันก็จะคืนกลับมา
อืม
แต่ถ้าแผ่นดินไหวไม่ใช่นะครับ
อืมท่านครับพูดถึงเรื่องของแผ่นดินมันมีที่ดินเรื่องสุดๆอะไรนี่เราเราจะเอามาคุยด้วยกันเลยไหมครับเพราะว่าเราต้องคงมีการต้องมีวิเคราะห์แหละว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร
คือขณะนี้ที่นักวิชาการนะครับเขาเขาจะพูดว่าแผ่นดินในกรุงเทพเนี่ยนะครับจะมีความทรุดตัวลงเป็นระยะระยะน้อยบ้าง
อ่า อ่า
สูงบ้างนะครับเอ่อต่ำจะพูดกันบ่อยมาก นะครับตรงนี้เขาจะมีการพูดว่าทรุดตัวลง
อืม แล้วเราในกรุงเทพมหานครเท่าที่ท่านทำงานอยู่ในสภา
ครับ
เคยพูดถึงความกังวลเรื่องนี้กันบ้างหรือยังฮะ
ก็มีบ้างมีมีฮะมีพูดกัน
อืม
ช่วงหนึ่งก็พูดเรื่องน้ำเยอะแต่ตอนหลังก็เริ่มมาพูดแผ่นดินไหวกันเยอะ
<laughs> เออ
นะครับผมก็ยังบอกแม้กระทั่งสื่อมวลชนก็ให้ความสนใจนะครับผมอยู่ตรงไหนก็มาสัมภาษณ์ผม
ครับ ฮะ
ทั้งสื่อมวลชนต่างๆก็มา
อ่า
ผมก็พูดตามความจริงในความรู้สึกผมว่าผมผมก็เตรียมความพร้อมถ้าผมนะครับผมก็ในฐานะเนี้ยผมก็ต้องเตรียมความพร้อมไว้ก่อน
มันไม่เหลือบากกว่าแรง
ไม่เหลือมากกว่าแรงนะครับแล้วก็จะเสียเวลา
อืม ครับ
นะครับเชิญนักวิชาการมาให้ความรู้กับนักเรียนก็ไม่เสียหายอะไรเนี่ย
อ่า อ่า
นะผมคิดว่ามันดีกว่า
อ่าฮะ อืม
แล้วก็ผู้ประกอบการเอาอยากจะมีความรู้อยากจะเราก็เสริมได้เราก็มีสำนักป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนักวิชาการ
ครับ
หรือขอความร่วมมือจากนักวิชาการต่างประเทศมาที่มีประสบการณ์จริงๆเอาภาพถ่ายเอาอะไรมาให้เขารู้มันเกิดอย่างเงี้ยเราป้องกันยังไง
อืม อืม
มันก็ไม่เสียหายอะไรแต่เราจะเสียเวลาเท่านั้นเอง
เราเราจำเป็นต้องสร้างเครือข่ายกับกับประเทศในอาเซียนด้วยกันเองไหมครับเพราะว่าอย่างอินโดฟิลิปปินส์เขาก็อยู่ในประเทศกลุ่มอาเซียนพม่าก็ใช่
ครับ
พม่าก็เจอแผ่นดินไหวบ่อยนะ
ครับอินเดียเนี่ยโอ้
เป็นการเชื่อมโยงข้อมูลกันไหมฮะ
โหท่านเห็นไหมอินเดียนี่เสีย
เออ
เสียชีวิตเยอะมาก
ฮะ เราจะเป็นต้องต้องต้องมีการเชื่อมโยงกันไหมครับประเทศเหล่านี้
นะครับ คือคือ ก็คงมีการพูดคุยกันระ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 ดับรัฐบาลนะเพราะว่า
เพราะว่าเขาก็มีมหานครของเขาเหมือนกัน
เขามีแล้วเราก็มีมหานคร
ฮะ
มหานครอาเซียนสภากรุงเทพมหานครเป็นสภาบ้านพี่เมืองน้องกับ ประมาณสิบห้าประเทศนะฮะ
ใช่
ก็จะมีญี่ปุ่น
อ่า
นะครับมีเวียดนาม
อ่า
เราเราสภาสภากทมก็มีนะมีเป็นสภาบ้านพี่เมืองน้องกับกลุ่มสภาอาเซียนเนี่ย
แล้วเราทำไมไม่ใช้ความสัมพันธ์ตรงนี้มาใช้ประโยชน์ใช่ไหม
ครับถูกฮะ มีนะครับมีจีนมีจีนก็มีหลายมณฑลนะครับอย่างหลังสุดเราก็ไปเซ็น
ฮะ ครับ
เอ็ม โอ ยู กับชงชิ่งความเป็นบ้านพี่เมืองน้อง
อ่า ครับ
แล้วท้ายที่สุดผมเพิ่งไปสงกรานต์รวมสงกรานต์ชุมชนคนไทยที่ แอล เอ แล้วก็ไป ไปเซ็นนะครับหรือความร่วมมือระหว่าง Friendship City กัน ที่ แอลเอ
อืม อืม
นะครับเราก็ไปนะเราก็จะเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันค่อนข้างจะทั้งหมดสิบห้าประเทศ
อืมเพราะฉะนั้น
โดยสภากทม
เพราะฉะนั้นเรามีความสัมพันธ์ที่ดีก็ใช้ประโยชน์จากจากนี้แหละคุยกัน
ครับ ครับเราจะเชิญเข้ามาขอความร่วมมือเขา
อ่า
นะครับให้เขาส่งนักวิชาการอะไรที่มีประสบการณ์แล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดนักวิชาการนักวิศวกรรมของคนไทยเราเก่งๆเยอะนะอาจารย์หลายท่านนี่มีความรู้จริงๆ
อ่า ฮะ
ถ่ายทอดให้นักศึกษาได้เข้าใจ
ครับ
ในเรื่องโครงสร้างเรื่องโยธาต่างๆวิศวกรรมต่างๆเนี่ย
อ่า
ตรงนี้ก็หลายท่านที่ที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็นะครับวิเคราะห์
ครับ
ไม่ไม่พลาดเหมือนกันเยอะนะมีเรามีเยอะก็มาร่วมกันผมว่าครับ
ครับ ฮะ จะเริ่มเมื่อไหร่ครับท่าน
ก็คงเร็วๆนี้เดี๋ยวนะครับในวันเปิดสภาพุธหน้าเนี่ยนะครับผมก็คงจะ
ครับ
ให้สมาชิกสภากรุงเทพได้ได้ยื่นยติในเรื่องนี้แล้วก็นะครับก็คงจะให้ผู้บริหารกรุงเทพมหานครนะเริ่มดำเนินการ โดยโดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะท่านท่านท่านเป็นห่วง
อืม
เรื่องนี้อยู่แล้ว
ครับ
ท่านเองเป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็ เอ่อ เมื่อท่านเองเนี่ย ก็เคยพูดคุยกันนะครับในเรื่องนี้ก็คงจะได้ให้ขับเคลื่อนโดยโดยเฉพาะสำนักป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเนี่ย
อ่า อ่า
เราจะมีตำรวจที่โอนมาจาก จาก กรมตำรวจ
ครับ
ในสมัยนั้นนะฮะ
อ่า
ที่ผ่าน การอบรม
ครับ
ที่ต่างๆประเทศเข้ามาเรื่องแผ่นดินไหวเรื่องภัยพิบัติ
อืม
มีประมาณหลายสิบคน ที่ที่จะพร้อมในเรื่องนี้ที่จะจัดอบรมนะครับแล้วก็ให้เป็นนโยบายในการเรื่องนี้ทำต่อเนื่องนะครับทำไปเรื่อยๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็เสียเวลาให้ความรู้ถ้ามีถ้ามีแล้วก็เตรียมความพร้อมได้นะครับ
อืม ครับ อ่า ครับ ครับ คือยังก็ทำเป็นสองส่วนคือหนึ่ง อ่าให้ให้ความรู้ประชาชน
ครับ
กับภัยพิบัติต่างๆวิธีการรับมือแต่ละอย่างคือยังไง
ใช่
ก็อีกสองก็คือหาแนวทางในการป้องกัน
ครับ
นะฮะ
ครับ
ถ้ามีก็มีก็แก้ไขได้ก็ป้องกันได้
ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นแนวทางที่สภากรุงเทพมหานครจะเริ่มเดินหน้าวันพุธหน้านะครับคงจะเห็นความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมนะครับวันนี้ขอบคุณท่านประธานสภากรุงเทพมหานครนะครับคุณสุทธิชัยวีระกุลสุนทรนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเรานะครับอย่างที่บอกนะครับว่าสิ่งนี้เราคุยกันไม่ได้ให้ผู้ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยตระหนกตกใจนะครับเพียงแต่ว่าให้ท่านผู้ชมได้ตระหนักถึงการเตรียมพร้อมรับมือป้องกันไว้ก็ไม่เสียหลายนะครับขอบคุณประธานสภากรุงเทพมหานครนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
และหมดเวลาของรายการชุมชนคนอาสาแล้วนะครับผมกิติพัฒน์ศรีหิรัญกุลและท่านประธานสภากรุงเทพมหานครถือกวาดลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ